จะเป็นอย่างไรเมื่อมีคู่เลข 5005 ในเบอร์มือถือ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
คู่เลข 5005 คอนเซปต์ของคู่เลขนี้ คู่เลขนี้จะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่หรือความคิดของคนโต ความหมายคือเป็นคนที่เชื่อด้านใดด้านหนึ่ง และจะเชื่อว่าความคิดของตนนั้นถูกต้อง เป็นคนที่ยึดถือว่าความคิดของตัวเองถูกที่สุด คู่เลขนี้จะชอบศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่ตนสนใจ เก็บตัว ไม่ชอบยุ่ง ไม่ชอบพบปะสุงสิงกับใคร หรือว่ามีโลกส่วนตัว สิ่งที่คู่เลขนี้ที่อยู่ในเบอร์ของบุคคลที่ใช้มักจะสนใจ ก็คือเรื่องธรรมะ เรื่องการศึกษา ปรัชญา เรื่องสิ่งต่างๆ รอบๆตัวที่ไม่ต้องแข่งแย่งหรือแข่งขันกับใคร คู่เลขนี้เมื่อใช้แล้ว ถ้าหากว่าเป็นเด็กจะมีอาการโลกส่วนตัวสูงจนเกินไป จนครอบครัว คุณครู หรือเพื่อนๆเข้าถึงได้ยาก อาจจะมีอาการดื้อหรือดื้อเงียบ แต่ถ้าผู้ใหญ่ใช้คู่เลขนี้ก็จะเป็นคู่เลขที่ไม่เข้าใจลูกหลานว่าลูกหลานคิดอะไรด้วยเช่นกัน
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์